เพราะว่าทางมีเทคนิค ได้เดินแค่ เส้นสีฟ้า ได้อยู่ในเส้นสีฟ้า
อย่าเอาอดีตมาคุยกับมันนะเอาคนนี้มาคุยกับมันมันไป
ออกทีวีหน่อยโอเค
สื่อครับซ้ายมือตัวเองนะครับเชิญเลยครับ ช่างภาพสื่อมวลชนเชิญเลยครับซ้ายมือตัวเองครับ
เชิญ
กระทรวงคมนาคมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีคณะผู้บริหารอย่างที่สายสีเหลืองอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับก็ต้องกราบเรียนนะครับจากนโยบายของรัฐบาลจากนโยบายของท่านนายกนะครับที่ต้องการผลักดันให้การพัฒนาโครงข่ายระบบเดินรถเสมือนจริงของโมโนเรลสายสีเหลืองอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับก็ต้องกราบเรียนนะครับจากนโยบายของรัฐบาลจากขนส่งของกรุงเทพมหานครนะครับให้เชื่อมโยงทุกโครงข่ายสายสีเหลืองโมโนเรลนะครับโดยกระทรวงคมนาคมรฟมก็ได้ประชาชนได้ทดลองใช้แล้วก็จากการเปิดที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็ชมบอร์ดนิทรรศการโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองครับผมเชิญเลยครับ
นะครับแล้วก็วันที่ สิบสอง มิถุนายนก็มาถึงตรงสถานีภาวนานะครับ ปัจจุบันก็แล้วเสร็จนะครับสามารถที่จะเปิดมาตลอดเส้นทางวันนี้นะครับถัดไปครับ ด้านบนนะครับซึ่งในระยะแรกเนี่ยมีความยาวขบวนนะครับสี่ตู้ต่อขบวนนะครับ สามารถรับผู้โดยสารได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางนะครับก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัตินะครับมีประตูทางลาดนะครับสำหรับผู้พิการนะครับแล้วก็มีศูนย์ควบคุมการเดินรถนะครับและมีอาคารจอดและจองซึ่งอยู่
ไฟบ่อยมากเพราะมันต้องใช้ไฟ ในการที่ทำให้เกิดกระแสเหนี่ยวนำแม่เหล็กดันรถให้ขึ้นมา แล้วก็ดันรถให้ขับเคลื่อนอีก
นะยอดเยี่ยมแล้ววันนั้นทดลองคนเยอะไหม
เมื่อวานคนผู้โดยสารทั้งหมดหกหมื่นคนเศษครับเสาร์อาทิตย์ครับที่ผ่าน
เออ เหรอ จะสานต่อไปเรื่อยๆทำไอ้นี่เพื่อไอ้นี่ไม่ใช่ทำไอ้นี่เพื่อไอ้นี่อย่างเดียวทำไอ้นี่เพื่อต่อไปนี่ต่อไปนี่ต่อไปนี่ใช่ไหม แล้วลดปัญหาเรื่องลดโลกร้อนอีกอะไรอีกใช่ไหม พี เอ็ม สองจุดห้ามันตามไปหมดอ่ะนั่นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดแบบนี้ขอบคุณนะขอบคุณบริษัทขอบคุณกฟมนะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะ
การเดินรถครับ
I'm from Italy. From Italy.
Yeah, United Kingdom.
United Kingdom. Australia. Australia. Oh, thank you very much for coming today.
น้องน้องน้อง
ขอบคุณมากนะ แสดง ตัวใหม่ ต้องเป็นไกด์ บังคับอีก
ท่าน
ไอ้รถธรรมดาไม่มีล็อกข้ามมันมีไอ้ใช้ล้อ
อันนี้จะเป็นล็อกล็อกล็อกรถไม่ให้ล้มนะครับ
ไม่รถ ไอ้นี่มันแข็งแรงพอไหมเนี่ย
อ๋อแข็งแรงครับเพราะเป็นเป็นหลอด
ไอ้นี่ไม่เป็นไรฮะไอ้ห่วงยางดีกว่า
เป็นคอนกรีตอัดแรงครับ เขาเป็นคอนกรีตอัดแรงครับ
นะ
อ๋อเขามาเช็คตลอดครับเช็คเช็คเข้ามาที่ศูนย์ซ่อมเขาเช็คทุกวันอยู่แล้วครับผม
ยอดครับยอดครับ
ตัวตัวติด
นะที่ใคร
กลันตัน
ขออนุญาตนะครับสื่อมวลชนครับรบกวนไปอยู่ฝั่งด้านขวาครับ
แล้วก็มาตั้งเป็นชุมชนกลันตันมีมัสยิดกลันตันอยู่ตรงนั้นครับ ชุมชนกลันตันนะครับซึ่งเป็นพวกแรงงานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่ครับ
เยอะเยอะเยอะ
มีที่ก่อสร้างอยู่ก็ สายสีม่วงใต้นะครับแล้วก็สายสีส้มครับ การสร้างรอบด้านครับมีทั้งหมดหก หกสัญญาผู้จ้างการโยธาแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดท้ายขบวนต่อไปครับ เพราะว่า เป็นเป็นการวิ่งใน depot ความเร็วจะจำกัดไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรครับ แล้วก็ต้องต้องมีการ เอ่อ เขาเรียกว่า สายสีทองครับ
อันนี้ข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้ครับไฟแวบๆอยู่นะ ตรงนั้น อ่าอันนี้คือประแจ ประแจของใน depot มันจะแบบเนี่ยเห็นไหมมันชิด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 กันเลยนู่นเนาะอันนั้นคือ yard หรือว่าลานจอดรถไฟนะครับ ที่เขาจะจอดทิ้งเลยอ่ะ ใครที่บอกว่ารถไฟสีแดงจอดตากแดดที่นี่ก็ตากแดดเหมือนกันครับ
วิ่งวิ่งวิ่งจริงๆถึงครับช่วงที่ออกจากสถานีเราจะเร่งเต็มที่ แต่ว่าก็ต้องต้องเบรกความเร็วเขาเรียก service speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ
แต่ตอนมันจะมีช็อตเข้าสถานีอาจารย์
ใช่ ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ Handrail or stanchions firmly while standing. Thank you.
ตอนเช้าตอนเช้า
ครับ
ตอนนั้นนะช่วงเช้าก็ยัง
เป็นปกติครับช่วงตามปกติเราเรากำหนด
ช่วงนั้นรถเยอะลง
ก็จะวิ่งวิ่งรถถี่ขึ้น จากปกติเนี่ยวิ่ง นาทีห่างกันสิบนาทีเนี่ยช่วงลาดพร้าวเนี่ยห้านาที
นครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails.
สีเขียวเหรอฮะ นายกครับ นายกครับ